จากอบอก่าให้อกูนี่ยังยัง่ะถามันสิจะขค้ออยังคือ้อยังะออยงะเึ้ย<อ>ังใ่อือเ<ป>จยมมันงาเนาะแล้วเลแล้วบะ่ะเอออดีมันผนเชียงแล้วว่ะอือแล้วแล้วบ่ล่ละ,ละ แล <Le uba. S 2> ้วปะอะแล้วมันว่าเรวอยังเลแม่เอวังเนละงามเนาะอันนี้ย ja ังตอนนี้จ้ะอย่าไปเหตุกลมั้งลยนวลายากเหมืนพรมแน่นบ้า <c oughs> เออขารีว่าตายกับบ๊วยนั่นแหล้เนี่ยเนี่ยไม่ใช่เชื้อสุย่างมีบอสภาในที่ใช่หั่นอันที่เรหั่นสับปะรดย่งอันนี้มบอสเถื่อบอสเถื่อบอสเถื่อบอสดีดีค่ะดีด đi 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 đó luôn đi